ค่ะ สวัสดีค่ะพี่น้อง คลิปนี้ยายแหว๋ว มานำเสนอ ข้อมูล ให้พี่น้องได้รับชม เกี่ยวกับ มือใหม่ คิดอยากจะเลี้ยงงัวค่ะพี่น้อง ค่ะยายแหว๋วก็มีข่าวดีมาบอกมือใหม่ ท่านที่คิด ว่า จะซื้องัวมาเลี้ยง ทุกมื้อนี้นะคะ นั่นก็คือ เดี๋ยวนี้พ่อค้า เพิ่น มาบอกยายแหว๋วว่า งัวกำลังเป็นโรคระบาด แต่ว่าก็ บ่บอกดอกว่าระบาดอยู่ที่ใด ให้พี่น้องมือใหม่ คิด อยากจะซื้องัวให้ได้รับทราบค่ะพี่น้องอย่าฟ้าวซื้อ เดี๋ยวนี้อย่าฟ้าวซื้องัวเด้อค่ะพี่น้อง งัวกำลังเป็นโรค ถ้าอยากซื้ออีหลี ถ้าพี่น้องอยากซื้ออีหลีก็ให้พี่น้อง ไปหาซื้องัวลูกคอก งัวลูกคอกหมายถึงอิหยัง งัวลูกคอกก็หมายถึงงัวที่เขาเจ้าเลี้ยงอยู่ในคอก บ่แม่นงัวที่ไปเอาอยู่นำตลาด เอา พ่อใหญ่เทียบ งัวตัวนี้ดังมันคือเป็นจั่งซี้เสียกเสียกเข้ามันขาดติ นี่นี่มาเอาเข้าแม่ โอ้ยเข้ามันหลุดตัวนี้ สะพานมายืนอยู่นี่จุลูอยู่ มึงกันนี่ล่ะมึงมึงอย่าเฝ้าอย่าเฝ้า มึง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  เข้ามันหลุดเข้ามันหลุด เอาหญ้าเสียห้างแล้วเอาอย่าลืมเอาอันมัดเข้าให้ใส่ให้มัน กะพี่น้องแต่สมมติว่าพี่น้องอยากซื้องัว ยายแหว๋วก็แนะนำให้ไปซื้องัวอยู่น้ำคอก ระยะนี้ งัวกำลังก็คือโรคอันข้อไข่ล่ะค่ะพี่น้องข้อไข่ บ่แม่นโรคเท้าเปื่อยเด้โรคข้อไข่ ถ้างัวตัวใดเป็นโรคตัวนี้ก็ มันก็รักษายาก เพิ่นว่ามันรักษายากเด้ค่ะ พี่น้องหันมาซื้องัวลูกคอกงัวลูกคอกนั่นก็คืองัวที่อยู่ในคอก นำบ้าน ในหมู่บ้านของเฮาในชุมชนของเฮาล่ะค่ะพี่น้อง หาซื้องัวอยู่ในหมู่บ้านอย่าไปซื้องัวในตลาด ถ้าซื้องัวในตลาดน่ะมันมีความเสี่ยง บางทีก็สิถูกงัว มีตำหนิมาขาย พี่น้องก็ต้อง อ่า หาข้อมูลดีๆสิก่อนฟังข้อมูลดีๆสิก่อนก่อนสิซื้องัวตัดสินใจซื้องัวน่ะก็ เบิ่งดีๆสิก่อนค่ะพี่น้องก่อนตัดสินใจ เพราะว่างัวช่วงนี้มันเป็นงัวมี มีโรค งัวในคอกเฮานี่ก็สิบ่แม่นงัว ไปปล่อย ปนกับงัวคอกอื่น คำว่างัวลูกคอกนี่ก็หมายถึงงัวว่างัวแม่ที่เฮาออกแม่แพร่ลูกในคอกบ่ได้เอางัวทางอื่นมาเลี้ยง เป็นงัวแพร่อยู่ในคอกล่ะค่ะ ถ้าพี่น้องอยากได้อีหลีก็เอางัวใน งัวลูกคอก มาเลี้ยง หาซื้อน้ำคอกน้ำบ้านเฮาอย่าไปซื้อในตลาดเพราะว่าตลาดเดี๋ยวนี้มันมีความเสี่ยง มีความเสี่ยงหลาย โรคภัยมันกำลังระบาด เฮาบ่ฮู้ว่าเฮาไปซื้อเฮาสิถูก โตมีโรคหรือโตบ่มีโรคก็ส่ำกันกับเฮาซื้อไข่น่ะค่ะพี่น้อง ยายแหววกะ
ตันตันเนี่ย
ฝากเตือนพี่น้อง เกษตรกรมือใหม่คิดอยากเลี้ยงงัว
จับเข้าเนี่ยกัน
กันนะลูกนะโอ้ย ค่อยๆให้มันไปกินหญ้าซิก่อนมันสิจับบ่ได้ คลิปนี้ยายแหววกะ มาเว้าสู่พี่น้องฟังเกี่ยวกับมือใหม่ คิดอยากซื้องัวมาเลี้ยง กะรอไว้สิก่อนค่ะพี่น้อง รอรอให้ข่าวมันซาลงสิก่อน เพราะว่างัวมันเป็นโรคระบาดทุกมื้อนี่ หน้าฝนมาของทุกปีบ่บ่โรคหนึ่งก็โรคหนึ่งล่ะค่ะพี่น้อง ที่แน่ๆหลักๆก็คือโรคเท้าเปื่อย แต่ว่าโรคเท้าเปื่อยปีนี้บ่ค่อยค่อยได้บ่ทันได้ยินได้ยินแต่ว่าเป็นโรคข้อไข่ พี่น้องก็ระวังสิก่อนเด้อค่ะพี่น้อง อยากซื้อก็รอไว้สิก่อน ยายแหววก็ฝากเตือนพี่น้อง หวังดีกับพี่น้องท่านที่อยากซื้องัว ซื้อมาแล้วเกิดไปถือตัวมันเป็นโรคมันก็สิ
จับเข้าหน่อย
เสียดาย
จับขางข้างบนแล้วยักจับจับจับขาง อะไรยะ ตาน
เฮาซื้อมาเป็นเงินเป็นคำเฮากะ
จับขางข้างบนนะ
หลุดซะเนาะหยุดอย่าฟ้าวมานี่นี่เข้าซอก
เออจับขางข้าง
ผูกเสียกันผูกเสียกัน มันหลุดผูกดีๆ
เออ
พอฟ้าวแน่ล่ะอย่าสิซ่าหลาย มันสิปึดไปเด้ ค่ะสำหรับ อ่าคลิปนี้ยายแหววก็มีแต่เรื่องมาเว้าสู่ฟังเกี่ยวกับ งัวเป็นโรค ฝากไปถึงพี่น้อง มือใหม่เด้อค่ะคิดสิซื้องัวมาเลี้ยง ยายแหววก็ มาเว้าสู่ฟังเรื่องมือใหม่คิดอยากเลี้ยงงัวล่ะค่ะพี่น้อง เป็นห่วง เป็นห่วงพี่น้อง ย่านไปถืองัวเป็นโรคซื้อมาเลี้ยง เจ้าของก็แฮงบ่มีประสบการณ์ในการเลี้ยงงัวเบิ่งงัวเพิ่งจั่งใดก็แฮงบ่มีประสบการณ์ ก็ฝากไปหามือใหม่ค่ะพี่น้อง ท่านใดได้เข้ามารับชมก็ บอกต่อๆกันไป สำหรับท่านที่เพิ่นบ่ได้เข้ามารับชมคลิปยายแหววก็ได้ ก็บอกขอ ขอบอกให้พี่น้องได้ บอกต่อๆกันไปค่ะพี่น้อง งัวทุกมื้อนี่กำลังสิเป็นโรคระบาด งัวยายแหววนี่ก็บ่ได้ออกคอกไปไส ก็สิปลอดภัยอยู่ วัคซีนก็ฉีดแล้วเท้าเปื่อย นี่ล่ะค่ะเขามาออกมากินหญ้ามันก็สิจืดจั่งซี้ล่ะคอกยายแหวว ค่ะพี่น้องสำหรับคลิปนี้ยายแหววก็ ขอจบคลิปไปเพียงส่ำนี้เด้อค่ะ คลิปหน้ามื้อหน้าพ้อกันกับยายแหววอีกคือเก่าค่ะ สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ